สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เลิกงานมาก็รดน้ำให้ต้นกล้าผักต่างๆจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ อันนี้จะเป็นต้นหอมน้อยจ้ะ หอมแบ่งบ่เนาะ ที่ว่าป้าอยู่ ยายข้างบ้านเพิ่นเอาให้ สุก็เอาลงมาเพาะนี่จ้ะ เอาลงมาปลูกเพิ่นก็งอกขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ อันนั้นก็จะเป็นท่อนมันจ้ะเพื่อนๆ มันสำปะหลังบ้าน คือบ้านเฮานี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นอ้อยจ้ะเพื่อนๆ ที่ว่าสุเอามาชำใส่เนาะ ขวดที่สุปาดออกแล้วก็ นี่จ้ะ ก็คิดว่าจะมีความหวังอยู่ เพื่อนๆ เบิ่งแหน่นี่จ้ะ ก็งอกตะเปาะตะแปะอยู่ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นเนาะ เวลาสุอันนี้ลงคลิปของต้นกล้าผักต่างๆ สุอาจจะบ่ขึ้นตัวหนังสือนำเด้อจ้า เพราะว่าจะไปบังต้นกล้าจ้า ถ้าเป็นอยู่สวนสุจะขึ้นตัวหนังสืออธิบายอยู่จ้าเพื่อนๆ ถ้าจะเป็นต้นกล้าน้อยๆ สุจะบ่ขึ้นเด้อจ้าเด้อ สุสังเกตเบิ่งแล้ว ไอ้ต้นกล้าน้อยๆ เฮาไปขึ้นตัวหนังสือเพิ่นมักจะบังจ้า นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นของผักปังจ้าเพื่อนๆ ผู้ใดที่เพิ่นเนาะ บ่เคยรู้จักก็มี นี่จ้ะ ผักปังสีแดงจ้า ก็เพาะผสมกันไปจ้ะเพื่อนๆ สีแดงสีเขียวจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นมะระเนาะจ้ะเนาะ ต้นมะระน้อยจ้ะ ถั่วพูนี่งอกยากเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ โผล่มาสองต้นจ้ะ นี่แหละ เพาะไว้หลายๆ บางเทื่อเฮาก็เนาะ เฮาบ่รู้ว่าเม็ดใดเพิ่นจะสมบูรณ์นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าของผักญี่ปุ่นเพิ่น อาคาฮิจิกิบ่จ้า ที่สุได้ลงคลิปไปมื้อนั้นเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นก็ได้งอกขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เนาะ ตะปะตะแปะอยู่ งอกเร็วเนาะ เบิ่งแหน่ นี่จ้ะ เป็นผักต่างๆ จ้ะเพื่อนๆ นี่ก็คิดว่าจะเป็นแตงโมจ้ะเพื่อนๆ แตงโมสีเหลืองเนาะ ที่ว่าสุได้เอาเมล็ดเพิ่นมาเพาะไว้จ้ะเพื่อนๆ นี่ แตงโมสีเหลืองจ้า นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักป่า ที่สุได้เอาลงมาเพาะมาชำมื้อนั้น นี่จ้ะ จะรอดบ่บุนี่เบิ่งนะ บ่เป็นหยังจ้ะเพื่อนๆ เนาะ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไป นี่ก็จะเป็น กระเจี๊ยบสีเขียวสีแดงจ้า เพาะไว้ตั้งหลายบ่งอกจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย มีแค่เนี้ยจ้ะ อันนี้คิดว่าจะเป็นต้นกระเจี๊ยบสี ต้นกล้าของกระเจี๊ยบสีแดงจ้ะ เนาะ แค่เนี้ย เฮาก็บ่ฮู้จ้ะเนี่ยเพื่อนๆ เบิ่งนะ เพาะไว้หลายๆ ก็ได้แค่นี้จ้ะเพื่อนๆ อันนี้สงสัยจะเป็นกระเจี๊ยบสีเขียวจ้ะเพื่อนๆ จะเป็นบวบจ้ะ เบิ่งนะ ต้นกล้าบวบบ่รอด นี่เห็นบ่เพื่อนๆ ถึงเฮาจะเพาะไว้หลายก็บ่แม่นว่าจะประสบผลสำเร็จเสมอไปจ้ะ เห็นบ่ แห้ง แห้งตายไปก็มีจ้ะ สงสัยอันนี้ก็จะเป็นพริกจ้ะ เป็นพริก นี่เนาะ นี่ต้นพริกจ้ะ พวกสูก็ค่อยเฮ็ดไปละจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นต้นกล้าน้อยๆ ของสตรอเบอรี่ ที่สูเอาเพิ่นมาเพาะจากเมล็ดสดๆ นะจ๊ะเนาะ จากผลสดๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าการเอาสตรอเบอรี่สดมาเพาะก็สามารถที่จะงอกได้จ้ะเพื่อนๆ ถ้าเมล็ดเพิ่นสมบูรณ์จ้ะเนาะ นี่จ้ะ สตรอเบอรี่ นี่มีแนวมาอวดเพื่อนๆ เด้ นี่เบิ่งนะ นี่จ้ะ นี่จะเป็นไอ้ถั่วดอกแดงจ้ะเพื่อนๆ ที่สูเพาะมื้อนั้นเนาะ เพิ่นก็งอกเร็วๆ นี่เพื่อนๆ เบิ่งนะ งอกเร็ว ถั่วดอกแดงจ้ะ เริ่มตะปะเตะแปะแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เบิ่งนะ นี่จ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ เป็นตาฮักบ่เพื่อนๆ เป็นต้นของต้นกล้าน้อยของถั่วดอกแดงจ้า แล้วไปนั่นก็จะเป็นเนาะ เนี่ยสูก็จะได้มาทยอยแยกเขือเทศจ้า ที่ว่าเฮาเอาลงมาเพาะเนาะ จากสวนของเฮาเองจ้า นี่จ้า แล้วก็จะเป็นใบงาสีเขียว นี่ก็จะเป็นใบงาสีแดงจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ แล้วก็เป็น ส่วนนี้ที่สุได้ย้ายเพิ่นจากกระถางนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ สุได้ย้ายออกมาเพาะ มาเปลี่ยนกระถางให้เพิ่นจ้า ก็คิดว่าจะรอดทุกต้นอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ รอดอยู่จ้ะ นี่เนาะ ใบงาสีเขียวที่สุแยกออกมาจากกลุ่มตรงนั้นจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นผักสลัดที่ว่าเราบ่ได้เพาะ เพิ่นเกิดขึ้นมานำดินที่เราเอามาปรุงเพาะต้นกล้าต่างๆ ดินเก่านะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เพิ่นก็งามอยู่ เดี๋ยวจะได้เอาลงไปปลูกจ้ะ บ่ได้เพาะเมล็ด แต่ว่าเพิ่นก็เกิดเองจ้ะ เกิดกับดินเก่าจ้ะ เพราะว่าดินเก่าสุเคยไปปลูกผักสลัดนะจ้ะ เนี่ย ไอ้ดินเก่าเนี่ย เห็นบ่เพื่อนๆ เนี่ยเป็นจั่งซี้แหละ ไอ้สุเพาะต้นกล้าหลายๆ นี่ สุก็บ่ได้เอาไปถิ่มเด้อจ้ะ ถ้าเราเอาไปปลูกบ่หมดเนี่ย สุก็เอาไว้จั่งซี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวว่างๆ สุก็จะมาเทดินเนี่ยจ้ะ เทดินตาก หลังจากตากแล้ว ฆ่าเชื้อเนาะ เอาตากแดดก่อน แล้วสุก็จะเอามาผสมกับดินใหม่จ้ะ นี่จ้ะ สุก็เอาไว้จั่งซี้ล่ะ ให้เพิ่นแห้งก่อน ที่จริงต้องเอาเพิ่นตากแดดแต่โดนๆ แล้ว แต่ว่าสุก็บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดเนาะ นี่จ้ะ นี่แหละ เอาดินเก่า นี่จ้ะ ดินเก่า แล้วเอามาปรุงกับดินใหม่ ผสม ปลูกเพาะผักไปเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า พาเพื่อนๆ มาเบิ่งต้นกล้าผักต่างๆ เนาะ เลิกงานมาก็มาหดน้ำต้นกล้าผักจ้า บำรุงเพิ่นให้ดีๆ เพื่อที่เราจะได้ให้เพิ่นไป เอาไปปลูกที่สวนเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ